จริงๆชีวิตของหนูเนี่ยพื้นเพเนี่ยเกิดที่จังหวัดอะไร
ชลบุรีค่ะเป็นคนชลบุรีค่ะตั้งแต่เด็กเนี่ยก็คือเรียนชลบุรีมาตั้งแต่เด็กจนมามหาลัยถึงมาค่อยมาเข้าที่กรุงเทพ
เข้ามาอยู่กรุงเทพอ๋อแสดงว่าอยู่ชนหญิงถึงม.6
ใช
แต่ที่บ้านจริงๆบ้านน้องนุ่นเนี่ยก็เป็นที่บ้านก็มีฐานะที่เขาบอกที่บ้านมีตึกมีอะไรในนุ่นใช่ไหม
่ แต่ว่าแบบว่าที่บ้านไม่ได้ spoil นะแบบว่าให้หาเงินเองอะไรเงี้ยก็ทำงานหาเงิน
ทำอะไรมามั่งนุ่นก่อนที่จะเป็นดารา
ก็ขายของแล้ว
แล้วก็
ก็มีช่วงหนึ่งเหมือนแบบที่บ้านเป็นเจ้าของตึกแล้วก็มีโรงงานร่มชูชีพอะมาเช่าชั้นแบบผลิตร่มชูชีพก็ไปสมัครเป็นแบบเด็กพาร์ทไทม์ไปล้างบล็อกสกรีน
ก็คือเขามาเช่าตึกบ้านเราเราก็เลยไปทำงานต่ออีกทีนึง
ใช่ ใช่ ปิดเทอมไงก็เลยหาอะไรทำ
แล้วมาเข้าวงการได้ไง
เข้าวงการเนี่ยประกวด YouTube Freshie Idol 5แล้วก็
อายุ
ได้ Popular Vote ตอนนั้นอยู่ประมาณม.6
เท่าไหร่ตอนนั้น
อะม.5 ม.6
อุ้ยยูทิปเมื่อก่อนก็ดังมากรุ่นเดียวกับ
18
น้องไม้นภัสสาสีป่ะ
ไม่รุ่นเดียวกับฟรัง
น้องฟังเหรออ๋อน้องฟังฮอร์โมนประกวดยูทิปเหรอ
ใช่
อ๋อหมอฟังน่ารัก
แต่นุ่นนะ
ไอ้นุ่นไม่เลย
อ้าวก่อนถ่ายนะบอกว่านุ่นมึงสวยขึ้นนะเนี่ย
ก็สวยขึ้นแต่ไม่ได้ชอบอ่ะเห็นมันตั้งแต่เด็กอ่ะ ไม่ได้ชอบมันอ่ะเพราะว่ารู้ว่ามันเคยถ่ายรูปตัวเองให้เพื่อนผม ก็เลยแบบอีเด็ก ตั้งแต่เด็ก จริงๆมึงเป็นผู้หญิงสวยมึงคิดอะไรมึงถ่ายให้ผู้ชายวะฮะ
เขาถามว่าทำอะไรอยู่
มึงก็บอกที่เข้าห้องน้ำค่ะ
กูเขาไม่เชื่อ
เอานะไอ้เบิ้ลดูเองนะ
ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วอันนั้นมันเป็นอดีต
เห็นไหมครับคนเราแต่ละคนน่ะจะมีความโรคจิตที่แตกต่างกันผู้หญิงสวยๆที่หลายคนชอบไปมาลดีฟถ่ายชุดว่ายน้ำคนไลค์2-3 แสนใครจะหารู้ไหมชอบถ่ายรูปตัวเองส่งให้ผู้ชาย
เดี๋ยวนี้ไม่ถ่ายแล้ว
เฮียคนแชร์เยอะอันเนี้ย
ถ่ายแล้ว
นุ่นแล้วเสียงเราห้าวงี้มาตั้งแต่เด็กไหม
ตั้งแต่เด็กเลย
เสียงงี้เลย
คนก็จะชอบบูลลี่ชอบล้อ
ว่าเสียงมันแบบ
เสียงใหญ่เสียงใหญ่
แล้วเวลามึงกรี๊ดมึงกรี๊ดไงวะ
เสียง ก็กรี๊ดได้
ฮ่า ฮ่า
เนี่ยบูลลี่เนี่ยบูลลี่อันนี้เรียกบูลลี่
ฮ่าเวลามึงเจอผีอะสมมติหนังผีอะ action เจอผี1 2 3ผีมา
บูลลี่เนี่ยนะมันสะใจมากเลยนะ
เอ้าผีมา
สะใจอะไรขนาดนั้น
ตลกนี้น่ารัก
โทรหาเบิ้ลนี่โทรหาเบิ้ล
โทรแล้วดอม ลอยเบิ้ลตอบสิ